สวัสดีครับทุกคนกันนะฮะวันนี้อยู่กับผมปิ๊บนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาทำคลิปกันว่านะฮะ ว่าไม่มีอะไรจะทำแล้วนะฮะเปล่านะฮะ ขี้เกียจคิดก็คือว่า รู้จักดาบ Mom Blade ในโลกหนึ่งของ King Legacy ไหมฮะ ใช่แล้วฮะนั่นแหละฮะ ผมจะมาทำคลิปว่าผมต้องตีไอ raid Mom กี่ตัวถึงจะได้ไอซิกอะไรมาก่อน โอเคก็คือว่าผมต้องตี raid boss ตอนนั้นกี่ตัวถึงจะได้ดาบ อะนะฮะซึ่ง ตอนนี้ฮะ เอ้ย เย่โอ้ เย่เยี่ยม ก็คือถ้าได้ลูกแก้วแล้วเราก็ต้องไปใส่ตรง นู่น โอ้ แหลก เอา shader อีกแล้ว shader ใน Roblox เลย โอเคนะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะจากเมื่อกี้ที่ ตัดไปนะฮะคือมันเป็นแค่ส่วนน้อยนะฮะนี่ผมได้มาแล้ว สิ่งที่เรียกว่า ผมได้มาแล้วเฮ้ เรียบร้อยมาแล้ว อันนี้มันโหดผมจะบอกว่าดาบเนี้ยมัน โหดกว่าดาบ Adventure Knight อีกผมจะบอกไอ้ มัน I love you มากเลยแบบ I love you I แบบ I really love it อะ I แบบคือมันหาง่ายมากอะแล้วมันแบบ มันก็ของดีอะ คือ I love มันมาก มันจะหาง่ายไปไหนอะครับ คิดดู ผลฟินิก เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ ไม่ต้องก็ได้หรอกคือมันก็เรียงอะมันเรียง คือมันเรียง โอ้ติด โอ้โห ติดขยับไม่ได้ ไอต้องมานั่งคอยหลบ skill คนยิงมาอีก ไอเปลี่ยนไปเล่นสายดาบแล้วนะคือไอจะเล่นสายดาบเพราะว่าไอจะไม่เล่นฟีนิกซ์เนาะฟีนิกซ์มันไม่ค่อยมี skill แต่ไอชอบฟีนิกซ์ โอ้ยติดคือ โอ้มันเริ่มกระทืบแล้วมันเริ่มกระทืบ ฟัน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 เป็นไงบ้างข้างบน มันลดเร็วมากจะหมดแล้วเนี่ย โชคดีที่มีผลแมกมามาช่วยนะผลแมกมาแรงนะ มันแรงมาก โอ้สองตัวแล้วยังไม่ได้เลย โอ้ my god ไปนั่งฟาร์มต่อ Saber Christmas นี่มันซานต้า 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 นี่คือซานต้า This is Santa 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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดอทโอ้คนดอท โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้ ในที่สุดก็ได้มาสักที โอ้ my god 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 ออกยากจริงๆ 15% นะ เหลือแค่ดาบเซนต้าอย่างเดียว ที่หาได้จากโลกอ๋อ